มาครับมื้อนี้พี่น้องสิพาเฮ็ดเครื่องต้มแซ่บๆกัน มื้อนี้ ก็สิเป็นต้มหมูเนาะครับเนาะ ก็สิห้อยซอยหอมแดงก่อนให้เป็นแว่นเป็นแว่นนะครับเนาะสิบ่เอาไปตำนะครับพี่น้องเครื่อง เอาสิซอยแยกแบบนี้ครับแล้วก็สิไปใส่ในหม้อทีเดียวเลย มื้อนี้ก็สิเป็น นี่ครับ เนื้อหมูนะครับ สิต้ม แซ่บเนื้อหมูนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับสิเป็นจังไดพี่น้อง กะเครื่องก็มีนี่ครับมีใบมะกรูด มีพริกมีข่ามือใส่เป็นข่าขาวนะครับเนาะนะครับมีตะไคร้ มีหอมแดงแล้วก็มีหยังอีกมีหยังอีกมีหยังอีก เบิดแล้วครับ ไปเบิ่งขั้นตอนการทำกันเลยเอ้ยเดี๋ยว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 ลืม ต้องซอยก่อนครับอ่ะเดี๋ยวซอยทีหลัง มาครับตั้งหม้อ ใส่มะขามเปียกลงไป นี่ครับ เครื่องที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปบ่ต้องรอหม้อเดือดพี่น้อง บอกสูตรด้วยครับเฮ็ดกับข้าวประเภทต้มนี่เฮ็ดจังได๋ให้มันแซ่บให้มันปรุงขึ้นเนาะพี่น้อง อย่าใส่น้ำหลายนะครับใส่น้ำน้อยน้อยให้แต่พอ ท่วมอันนี้ของเฮานะครับ อาจจะเป็นเนื้อหรือหยังก็ได้ ใส่น้ำหลายมันบ่ดีเด้อครับ มันเปลืองเครื่องปรุงเฮา <laughs> นะครับเนาะจากนั้นก็รอให้น้ำเดือดครับ มาครับพดแล้วครับ นี่ หั่นไว้พอดีคำเลยนะครับเด้อพี่น้องใส่ลงไปเลย นี่ใส่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งซูนนะครับเด้อปล่อยไว้สักพักหนึ่งก่อน นี่กะ ตะล่อมน้อยๆครับแล้วก็ปล่อยไว้จน หมูสุกก่อนนะครับเด้อ จะคอยมาซูนเขาอีกเทื่อนึง ช่วงนี้ก็ตักฟองออกเด้อครับเด้อ ตักฟองที่มาจากมันหมูออก ตักออกให้เกลี้ยงเลยให้ใสไปเลยเฮ้ยบ่พริกบ่พริกบ่พริกบ่ได้บ่ได้ บ่ได้เด้ขาดพริกบ่ได้ นี่นางก็สิใสเลยครับเห็นบ่เอาตักฟองออกเรื่อยๆนี่ ก็สิปรุงรสเลยครับปรุงตอนร้อนๆนี่แหละพี่น้องนี่ใส่ลงไปใส่หลายแสบหลายพี่น้อง ปรุงด้วยชูรสตามด้วยน้ำตาลนะครับน้ำตาลนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับแต่เราชอบความหวานนะครับ ตามด้วย นี่เลยผงปรุงรสนะครับหรือว่ารสดีนะครับเนาะพี่น้องจากนั้นก็ มนุษย์ครับจังน้อย หรือว่าคนครับพี่น้องคนคนเล็กน้อย ซีมบ่ซีมบ่ซีมมันก็ได้เอาหน่อยๆอ๋อฮ้อนแท้ ไม่ต้องสืบ สองรอบขอเบิ่นได้บ่ นัวมาก พอหมูสุกแล้วนะครับนี่ผักครับพี่น้องขาดบ่ได้เลยนะครับ นี่ยอดกะเพรา ยอดกะเพราใส่ลงไปน้อยๆน้อยนึงบ่ต้องใส่หลายครับ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอมต้นหอมนี่บ่ใส่ก็ได้นะครับเนาะ จากนั้นก็กดลงเลยครับกดลงกดลง ปีนครับปีนขึ้นมา พอแล้ว รอให้ กะเพราสลดแล้วก็ผักที่เราใส่ลงไปสลดจักหน่อยให้เขาคายกลิ่นออกมาก่อนแล้วก็ดับไฟกินเลยหิวแล้วพี่น้องไปกินข้าวนำกัน